ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดย ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน 026267777 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 026575757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 นาทีนี้ต้องลงทุน RMF LTF กองทุนบัวหลวง บริษัทจัดการที่มีกองทุน 5 ดาวมากที่สุดในไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญ กองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด 23 ปีที่ผ่านมา ล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่ บัวแก้ว บัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคาร และบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะวันนี้กลับมาคุยกันในปฏิบัติการพลิกชีวิตค่ะคุณรัชพลเหล่าวานิชดิฉันสลินาผู้เอี่ยมวันพุธที่7มกราคมนะคะสวัสดีค่ะคุณรัชพลค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้เมื่อคืนนี้น้ำมันลงไปเยอะทีเดียวนะคุณรัชพลเห็นราคาแล้วก็ตกใจนี่ต่ำมากในรอบ5ปีเลยนะ WTI นี่47 เหรียญ
มันมีหลายประเด็นเดี๋ยวจะมาขยายให้ฟัง
ค่ะ เดี๋ยวมาขยายฟังมาดูราคาน้ำมันกันนิดนึงนะคะเมื่อคืนลงไป2เหรียญ11เซนต์ในส่วนของน้ำมันดิบชนิด Light Sweet Crude ของสหรัฐอันนี้เป็นสัญญาส่งมอบกุมภาพันธ์ก็ไปอยู่ที่47เหรียญ93เซนต์ขณะที่เบรนท์นะคะเมื่อคืนนั้นลงไป2เหรียญ1เซนต์ไปปิดที่51เหรียญแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐก็ปรับลงไป5วันติดต่อกันแล้วอย่างดาวโจนส์เซ็ตลงไป130จุด S&P ลงไป17แล้วก็ NASDAQ ลงไป60จุดโดยประมาณทองคำค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้น15เหรียญ40เซนต์อยู่ที่ 1,219 เหรียญ40 เซนต์ต่อออนซ์เมื่อคืนเมื่อวานนะ
ไม่อยากจะโม้เลย
เมื่อวานนะคุณรัชพลบอกว่าเนี่ยมันน่าจะมองขึ้นแล้วนะคะมาดูตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะคะสำหรับตลาดบ้านเราตอนนี้
ไม่อยากจะโม้
11:33 น.ค่ะก็บวกไป 7.19 จุดที่ 1,484.77 มูลค่า 18,369 ล้าน 10 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะ Advance ตอนนี้242 บาทลบไป 5 บาทค่ะธนาคารกสิกรไทยบวกมา 3 อยู่ที่217 ทีมนะคะขึ้นไป62 สตางค์4บาท14 KTB บวกไป60 สตางค์22 บาทนะคะ PT ตอนนี้16บาท50ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ KBank กระดานต่างประเทศบวกไป3บาทอยู่ที่217ปตท.ลบไป1 321 บาท True ลงไป10 สตางค์ค่ะตอนนี้11บาท50 EPG นะคะบวกไป30 สตางค์7บาท35แล้วก็ FPI นะคะแพนเอเชียนะคะตอนนี้อยู่ที่ขออภัย FPI บวกไป26สตางค์อยู่ที่4บาท54สำหรับตัวนี้คือ Fortune Part นะคะนี่เป็น10อันดับหลักทรัพย์ในช่วงนี้ค่ะ เอากลับมาคุยกันต่อกับคุณรัชพล
ครับ
บ้านเราตกลงบวกนะคะหลังจากเมื่อวานนี้ลงไป 5.67 จุด
อ๋อมันก็บวกนิดหน่อยนะก็เอาละประคับประคองไปก่อนนะเพราะเมื่อคืนดาวโจนส์ก็ลงอีกใช่ไหม
ค่ะ ใช่ลงไปร้อยกว่าจุด
ดาวโจนส์ก็ลงไป 130.01นะฮะ
5วันต่อกันแล้วนะคะ ค่ะ
แต่วันนี้ก็โอเคนิเคอีกับฮั่งเส็งเขียวหน่อยนะ
ค่ะ
แต่นี้เอาเราพูดเรื่องราคาน้ำมันก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเบรกต่อไปเดี๋ยวว่าจะพูดเรื่อง ความจริงก็น่าสังเกตนะการมีเนี่ยสภาปฏิรูปมีครม.ในยุครัฐาธิปัตย์นี่มันก็ทำให้แก้กฎหมายกันเยอะแยะมากมายนะบางเรื่องแก้ไปแก้มาเนี่ยมันไป
เมื่อวานก็มีเรื่องค่ามือถือนะ
deadlock กันไป deadlock กันมานะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวค่อยมาไอ้นั่นกันแต่มาพูดเรื่
น้ำมันกัน
องราคาน้ำมันสักนิดหนึ่งนะฮะคืออย่างที่เราทราบกันนะว่าส่วนหนึ่งก็มันก็เป็นผลพวงมาจากเรื่องที่เขาดัมราคาน้ำมันเพื่อถล่มรัสเซียกันไอ้ทฤษฎีสมคบคิดระหว่างสหรัฐกับซาอุนั้นก็ดูท่าจะมีข้อมูลนะแล้วล่าสุดก็ไปดูข่าวเนี่ย เวเนซุเอลาเองก็ทะเลาะทะแล่แล้วเหมือนกันนะต้องขอความช่วยเหลือ
ค่ะ
หลายๆประเทศเหมือนกัน แล้วก็มันยังมีปัจจัยลบเรื่องของยุโรปเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเรื่องว่าพรรคฝ่ายค้านของกรีซจะเข้ามา กรีซจะหลุดออกไปจากยูโรไหมหนี้สินทั้งหลายจะเป็นยังไงอะไรเนี่ยนะ แต่ผมว่ามันมีเรื่องที่น่าจับตามองเป็นพิเศษเลยก็คือว่าตอนนี้อุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยมันกำลังจะมีการชิฟ ไอการใช้พลังงานกันครั้งยิ่งใหญ่ ในภายในระยะกลางเลยผมว่าภายใน 1-5 ปีเนี่ยคุณเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบมโหระทึกเลยล่ะคุณสรินา
ค่ะ
แล้วก็ไอการใช้น้ำมันเนี่ยมันอาจจะ
อาจจะลดลงใช่ไหม
พูดง่ายคือ มันจะลดลงไปแบบมหาศาลผมอ่านข่าวเจอ
อืม
2-3 ข่าวเนี่ยแล้วก็ มีความรู้สึกว่า มันโลกมันเปลี่ยนไปแล้วโลกใบนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
แล้วก็อุตสาหกรรมน้ำมันนี่อาจจะ ซบๆในช่วงสักนี่แหละจากนี้ไปเนี่ยเพราะว่าล่าสุดเนี่ยโตโยต้าเนี่ยนะใจถึงมากประกาศให้
ค่ะ
เขาเรียกอะไรให้สิทธิบัตร 5,000 ฉบับนะ ที่เกี่ยวข้องกับเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนเนี่ยนะ กับค่ายรถยนต์อื่นๆโดยไม่เรียกเก็บค่าธรรมเนียม
อืม
นะเพื่อเร่งให้มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้อย่างแพร่หลายคือโดยปกติเนี่ยพูดง่ายคือก่อนหน้านี้โตโยต้าเนี่ยก็ทำ research แล้วก็ไปจดสิทธิบัตรไอ้พวกเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนไว้ เยอะแยะมากมายใช่ไหมแต่ว่าโดยปกติแล้วไม่มีใครใจดีอยู่ๆมายกให้ชาวบ้านอะใช่ไหม
อืมค่ะ
แต่ว่าไอ้การที่อยู่ๆมาประกาศเนี่ยมันบ่งชี้อะไรบางอย่างเหมือนกันว่า โตโยต้าเนี่ยเขาอาจจะต้องไปเตรียมความพร้อมอะไรบางอย่างของเขาไว้แล้วว่าในที่สุดสมมติเขาให้สิทธิบัตรไปแล้วถ้าเกิดอุตสาหกรรมรถยนต์มีการปรับเปลี่ยน มาใช้ไฮโดรเจน energy กันเนี่ยนะ บางสิ่งบางอย่างมันจะย้อนกลับไปถ้าพูดง่ายๆเหมือนคุณทำแพลตฟอร์มใหญ่ไว้ แล้วเวลาอุตสาหกรรมมันเปลี่ยนแปลงยกตัวอย่างคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยทุกคนต้องใช้ชิป Intel อะไรแบบนั้นอะหรือ คือในที่สุดแล้วเนี่ย โลกอนาคตของอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยมันอาจจะลดความจำเป็นในการใช้น้ำมันลงไปเรื่อยๆเราเห็นตั้งแต่เรื่องรถไฟฟ้าใช่ไหม
ไฮบริดนะนะอืม
ไฮบริดที่ใช้ไฟฟ้าเสียบเนี่ย
ค่ะ
ล่าสุดโตโยต้าก็ ให้สิทธิบัตรไฮโดรเจนฮุนไดเองเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้ทุ่ม 73,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐที่จะเร่งพัฒนาไอ้พวก รถที่ใช้พลังงานที่ไม่ใช่ น้ำมันอีกต่อไปเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นใช้ไฟฟ้าใช้ไฮบริดหรือจนถึงขั้นไฮโดรเจนอะไรต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นตอนนี้มันส่วนหนึ่งมันก็เลยทำให้ มันเป็นเขาเรียกอะไรไปซ้ำเติมไอ
อุตสาหกรรมนี้นะ
้ น้ำมันนี่แหละ
ค่ะ
ว่าแบบโอ้โหมองไปในอนาคตนี่ น้ำมันจะไม่ใช่เป็นสินค้าที่แบบ จะมามัดมือชกขึ้นราคาขึ้นราคากันเอาขึ้นราคากันเอาแบบสมัยก่อนที่โอเปกทำได้แล้วอ่ะเนาะ
ค่ะ ก็ดูบ้านเราเนี่ยตอนนี้พลังงานทางเลือกที่เป็นอุตสาหกรรมที่บูมมากเหลือเกินเนาะใครๆก็มาทำพลังงานทางเลือก
ก็ล่าสุดสปช.เขาผลักดันไอ้เรื่อง solar roof ใช่ไหมไอ้
ค่ะ
solar roof ที่บอกให้บ้านสามารถติดตั้งแผง ไอ้ไฟฟ้าเนี่ยไอ้แผงไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์ตามบ้านได้แบบเสรีในอนาคตอะไรเงี้ยนะมันก็เป็นอะไรที่เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงไอ้ในเรื่องของพลังงาน
ค่ะ อืม
ทดแทนเนี่ยเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในเนี้ยผมว่าในทศวรรษที่เราจะเห็นเนี่ยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงพวกนี้เยอะเลยล่ะ
อืม อย่างง่ายๆที่เราเคยคุยกันนะคุณรัชพลบริษัทต่างๆในตลาดหุ้นเนี่ยคือทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ทุกคนอยากจะหันมาทำพลังงานทางเลือกกันซะเยอะนะแล้วก็เป็นคือดูจากบทวิเคราะห์เนี่ยหลายๆโบรกเนี่ยก็ให้น้ำหนักกับหุ้นในกลุ่มนี้มากทีเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นภาพของเศรษฐกิจที่มองอนาคตกันเดี๋ยววันนี้ช่วงหน้าค่ะคุณรัชพลหยิบยกเรื่องอะไรมาคุยกันดีคะ
อ๋อพอดีผมเห็นข่าวอันหนึ่งครม.เขาแถลงมติครม.ออกมาเนี่ยถ้าผมไม่ค่อยแน่ใจว่าเรื่องนี้มันจะเป็นบวกหรือเป็นลบต่อ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้
อืม
ซึ่งมันก็แปลกๆซึ่งเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังก็แล้วกัน
สักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน 026267777 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 026575757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย บลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร 1725 นาทีนี้ต้องลงทุน RMF LTF กองทุนบัวหลวง บริษัทจัดการที่มีกองทุน 5 ดาวมากที่สุดในไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
ดิฉันเคยฝันไว้ว่า วันที่ลูกลืมตาดูโลก จะเป็นวันที่มีความสุขที่สุด แต่เหมือนฝันร้าย วันนั้น ดิฉันครรภ์เป็นพิษต้องผ่าคลอดก่อนกำหนด จนเกือบจะไม่ได้อยู่เห็นหน้าลูก แต่วันนี้เราได้อยู่กันพร้อมหน้า เหมือนฝันเลยค่ะ
เพราะเราเข้าใจความฝันของผู้หญิงทุกคน โรงพยาบาลสมิติเวชรักษาด้วยความเชี่ยวชาญ พยาบาลด้วยความใส่ใจ Totally Truly Care 027118181
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด 23 ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
คุยกันต่อค่ะคุณรัชพลในช่วงที่สองนี่กับเรื่องที่เกริ่นๆกันไว้เนี่ยว่ากันว่าจะ
อืม
ใช่ข่าวนี้ไหมที่ว่าลูกหนี้จะสถานเนี่ยหรือเปล่า
เออใช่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 
อืม
แต่ผมอ่านแล้ว
ขยายความให้ฟังหน่อย
นี่มันจะสถานยังไงคือมันแยกเป็นสองส่วนเมื่อวานครม.เขาแถลงมันเป็นสองขยักนะ
เออ ค่ะ
ขยักแรกที่ผมว่าอันนี้มันจะเกิดปัญหากับวงการอสังหาริมทรัพย์เยอะพอสมควรก็คือว่า เขา ให้ความเห็นชอบที่จะไปแก้ร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายพิจารณาความแพ่งในส่วนของการบังคับคดีนะ โดยสาระสำคัญเนี่ยเขาบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยในกรณีผู้สมมติผมจะประมูลซื้อห้องชุดจากการขายทอดตลาดเนี่ย ไม่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนกลางที่เจ้าของเดิมค้างชำระก่อนจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ นะโดยเขาบอกว่าเป็นความรับผิดชอบของเจ้าของห้องชุดเดิมโดยนิติบุคคลอาคารชุดสามารถใช้สิทธิ์ในฐานะเจ้าหน้าที่บุริมสิทธิ์เหนือห้องชุดไปขอชำระหนี้จากเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดเนี่ย ประเด็นคือว่าสมัยก่อนนะเอายกตัวอย่างง่ายๆคือสมมุติว่าผมไปเช่าผมไปซื้อห้องชุดคอนโดมิเนียมไว้ แล้วผมกะว่าผมจะปล่อยเช่า
ค่ะ
นะแล้วก็โอเคผมก็ไปกู้เงินแบงก์มาแล้วผมก็ผ่อนไปนะแต่นี้โดยปกติ นิติบุคคลก็จะเก็บไอ้ค่ารายปีคุณใช่ไหมปีละกี่ตังกี่ตังก็ว่าไป
ค่ะ
นี่ปัญหามันคือว่าสมมุติว่าเกิดผมปล่อยห้องเช่าไม่ได้ นะ ผมอาจจะมีปัญหาในการผ่อนชำระกับแบงก์ละ พอติดค้างไปนานๆแบงก์ก็ฟ้องเพื่อจะ บังคับคดีขายทอดตลาดไอ้ห้องชุดนี้ ทีนี้สมัยก่อนเนี่ยมันมีปัญหาว่าผู้ที่เข้ามาประมูลเนี่ยพอประมูลไปแล้วเนี่ยเขาไม่รู้ว่ามันติดค้างไอ้ค่านิติบุคคลอยู่
อืม
แต่เวลาประมูลได้ไปปุ๊บจะไปโอนกรรมสิทธิ์โอนไม่ได้เพราะว่านิติบุคคลบอกว่าไอ้นิติบุคคลเนี่ยบอกว่าเฮ้ยคุณยังค้างไอ้เจ้าของเดิมเนี่ยจะค้างค่าเช่าอยู่ต้องเคลียร์ค่าเช่าจำนวนนี้ไอ้ค่านิติบุคคลจำนวนนี้
ค่าส่วนกลาง อืม
ค่าส่วนกลางที่เขาเรียกค่าส่วนกลางทีนี้พอเกิดสภาพนี้ปุ๊บมันก็เดดล็อกเพราะกฎหมายเดิมก็คือว่า
ค่ะ
มันจะโอนกรรมสิทธิ์ ต่อเมื่อนิติบุคคลปลดภาระไอ้ค่าส่วนกลางกับนิติบุคคลได้แล้วถึงจะรับโอนกรรมสิทธิ์ได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าพนักงานเนี่ยก็บอกว่ามีไอ้ลักษณะอย่างนี้อยู่ประมาณ 14,287 รายการนะคิดเป็นราคาประเมินรวมๆกันเนี่ย 62,000 กว่าล้าน นะฮะซึ่งเป็นห้องชุดพวกนี้ก็คือว่า ประมูลต่อให้เป็นประมูลก็ไม่มีคนอยากประมูลเพราะว่าคนประมูลมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่รู้ว่ามันค้างค่าส่วนกลางอยู่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวประมูลสมมติจ่ายประมูลไป2 ล้านแต่ต้องไปจ่ายค่านิติบุคคลอีกส่วนกลางที่ค้างอยู่อีกไม่รู้กี่แสนเนี้ย
อืม
ก็เลยไม่มีใครไปประมูลตอนนี้ก็คือครม.เขาปลดล็อกว่า ให้โอนกรรมสิทธิ์ได้ส่วนไอ้ค่านิติบุคคลส่วนกลางที่มันค้างอยู่เนี่ย ก็ไปไล่เบี้ยวกับไอ้หมายถึงว่า
คนเก่า
คือแบงค์เนี่ยพอกรมบังคับคดีประมูลได้ปุ๊บ ผู้ซื้อจ่ายเงินค่าซื้อเรียบร้อยเป็นอันเสร็จพิธีโอนกรรมสิทธิ์ได้ แล้วก็เงินที่ได้จากทอดตลาดเนี่ยนิติบุคคล ส่วนกลางเนี่ยนิติบุคคลก็ค่อยไปขอค่าส่วนกลางเนี่ยเอาจากไอ้เงินที่ได้จากการประมูล ก็คือไม่ได้เป็นภาระของผู้ซื้อเอาง่ายๆซึ่ง
ค่ะ
อันนี้ผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันจะเป็นเรื่องดีไม่ดีนะ เพราะว่าพอมีข่าวนี้ออกไปเนี่ยดูเหมือนวงการอสังหาริมทรัพย์ก็แบบบอกเฮ้ยอย่างนี้ก็ยุ่งอะสิเพราะว่า ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันอาจจะมีลักษณะไอการเก็งกำไรเนี่ยมากขึ้นด้วยซ้ำ
อืม
เพราะว่าคนก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยก็ไม่เป็นไรนี่กู <laughs> ถ้าถึงเวลา ขายต่อไม่ได้ต้องมีภาระส่วนกงส่วนกลางฉันก็ไม่รับแล้วก็ปล่อย
ก็ทิ้งไปเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม
ทิ้งไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะแปลกๆทีนี้ผมตั้งข้อสังเกตว่าตอนนี้ผมสังเกตดูเนี่ยมันมีหลายเรื่องที่
อืม
รัฐบาล ผ่านร่างกฎหมายทั้งในแง่ของครม.เองเอาเข้าสนช.ผ่านเป็นกฎหมายออกมาหรือสนช.เองเร่งกฎหมายบางอย่างออกมาเนี่ยแต่ว่ามันไปไปมาแล้วมันไปขัดกันไปขัดกันมา อย่างเรื่องบางเรื่องอย่าง เราเคยพูดเรื่องค้ำประกันจำได้ไหม
ค่ะ
ที่บอกว่า
ค้ำประกันหนี้ ค้ำประกันการกู้ยืมนะ
ที่บอกว่าต่อไปนี้ เนี่ยผู้ค้ำประกันเนี่ย จะต้องได้รับการบอกกล่าวล่วงหน้าไม่ได้อยู่ๆมาถึงพอบี้ลูกหนี้ไม่ได้มาบี้ผู้ค้ำเนี่ยต่อไปนี้อาจจะต้องมีขั้นตอนต่างๆมากขึ้นจะต้องผู้ค้ำประกันต้องยินยอมกรณีถ้ามีการปรับสภาพหนี้อะไรกันเนี่ยนะแล้วแบงก์ก็มีลักษณะว่าอ้าวถ้าอย่างนี้ฉัน
อืม
ก็ไม่อยากจะ ปล่อยกู้แล้วเพราะว่าสมัยก่อนยังมีความรู้สึกว่าผู้ค้ำต้องรับผิดชอบแต่พอต่อไปนี้ผู้ค้ำรับผิดชอบน้อยลง ก็กลายเป็นว่าแบงก์ก็กลัวว่าเฮ้ยปล่อยไปแล้วเกิด ถึงเวลาลูกหนี้เบี้ยวก็ไปไล่เบี้ยวกับผู้ค้ำไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็ไอ้เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่กำลังจะ ผ่านออกมาเป็นกฎหมายแล้วแต่ตอนนี้พวกธนาคารพยายามจะขอกลับเข้าไปแก้ใหม่
อืม
มันก็แปลกๆนะบางเรื่องมันเริ่มขัดกันไปขัดกันมาในแง่ที่คือผมมีความรู้สึกว่า บางครั้งการแก้กฎหมายมันต้องฟังความเห็นรอบข้างผมว่าประเทศไทยยังอาจจะมีปัญหาตรงนี้อยู่ หรืออย่างเมื่อวานที่สภาปฏิรูปเขา
อืม อืม
พิจารณากันเรื่องไอ้ค่ามือถือที่บอกว่าปัดเศษเป็นนาทีเลยเนี่ยนะ
ให้เก็บตามการใช้งานจริงเป็นวินาทีเลยนะคะ
อันเนี้ย เรามองในมุมดีเนี่ยดีกับผู้บริโภคไม่มีใครปฏิเสธแต่ว่าบางทีมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบางอย่างเนี่ยมัน
อืม
ไม่รู้มันจะเกิดผลกระทบอะไรตามมาไหมเพราะแน่นอนค่ายมือถือเขาก็จะต้องบอกอ้าว งั้นเขาสูญเสียประโยชน์เขาจะไปหาวิธีอย่างอื่นหรือเปล่า
เขาก็ ดิฉันก็คิดเหมือนคุณนะว่าเขาคงจะต้องหาวิธีอะไรสักอย่างที่ทำให้มันชดเชยส่วนนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คงจะต้องหาวิธีจากบรรดาลูกค้านี่แหละนะคะเอาเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดย ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน 026267777 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 026575757 บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 นาทีนี้ต้องลงทุน RMF LTF กองทุนบัวหลวง บริษัทจัดการที่มีกองทุน 5 ดาวมากที่สุดในไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด 23 ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
เอากลับมาพูดคุยกันต่อส่งท้ายนะคะเหลือเวลาอีกเล็กน้อยค่ะคุณรัชพลคะ
ก็เนี่ยนิดเดียวก็คือไอ้เรื่องอย่างกรณีเนี่ยคอนโดที่ผมว่า คนที่ไปซื้อจากบังคับคดีไม่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนกลางเนี่ย ผลกระทบทันทีที่เห็นเลยนะมันจะเกิดกับพวกนิติบุคคลทั้งหลายอาคารชุดทั้งหลายหรือหมู่บ้านจัดสรรทั้งหลาย
ค่ะ
เพราะว่าพวกนี้ค้างค่าส่วนกลางมายาวนาน
อืม
แล้วหลายๆคนคือหวังเก็งกำไรไงพอแบบไม่ให้เช่าไม่ได้ก็ไม่รู้ทำไงแล้วผ่อนแบงก์ก็ผ่อนไม่ได้
ค่าส่วนกลางก็ไม่อยากจ่ายเพราะ
ไม่ต้องไปพูดถึงว่าจะค้างส่วนกลางมหาศาล
เราก็ไม่อยากจะอยู่
มันก็ปล่อยทิ้งอยู่ใช่ไหม
ต่างจังหวัดก็เยอะนะคะเพราะต่างจังหวัดโดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวไม่ค่อยได้อยู่กันไง
ใช่ไง แต่ในนี้ปัญหาก็คือว่าถ้าบอกว่าบังคับคดีเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไม่ผู้ซื้อเนี่ยมันต้องไปรับผิดชอบส่วนกลางแล้วไปเอาเงินจากบังคับคดีไปจ่าย นิติบุคคลมีหน้าที่ไปตามเอาจากบังคับคดีอะไรเองเนี่ยนะโอ้โหนิติบุคคลนี่จะมีภาระมหาศาลเลยนะ
งานหนักทีเดียว ใช่แต่ว่าคนที่ทิ้งไปแล้วไม่จ่ายนี่กลับสบายกว่าเพื่อนเนาะ
เพราะนั่นแหละสิซึ่งผมว่าเอ๊ะมันประหลาดฮะ
อืม
เพราะว่าบังคับคดีประมูลไปเนี่ยสมมติประมูลขายได้ราคา3 ล้านอ้าวก็บอก3 ล้านเนี่ยแบงก์ก็ต้องเอาก่อนใช่ไหมเอาเคลียร์หนี้สินตัวเองก่อนว่ามันค้างชำระอยู่เท่าไหร่แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดมันขาดล่ะนิติบุคคลจะไปเอาส่วนกลางจากตรงไหนมันก็ไม่มีเหลือแล้วมันหมดไปแล้ว
ค่ะ
แล้วมันยังไงแต่นี่กลายเป็นลูกหนี้แบบอยู่ๆลอยตัวเลยเว้ยเฮ้ย <laughs> คือว่า
<laughs> ใช่
ส่วนกลางค้างอยู่ก็ต้อง
แล้วมันก็จะทำให้คนไม่รับผิดชอบมากขึ้นไอ้ตรงนี้ก็แปลกนะ
มันผมว่า
จริงๆแล้วควรจะไปไล่บี้กับคนที่ไม่จ่ายอ่ะ
ประหลาด เขาคือเขาเขียนเหมือนกับว่า ไอ้นิติบุคคลเนี่ยก็ต้องไปไล่บี้เอาจากลูกหนี้เองทีหลังแต่มันในทางปฏิบัติมันจะเป็นไปได้ไหมฮะคุณสรีนาลองนึกดิ
อืม
มันก็จะไปเป็นคดีอีก ขึ้นลงขึ้นศาลในไอ้คดีพวกนี้ก็จะอีกมากมายมหาศาลเลยล่ะคือกรมบังคับคดีเนี่ยผ่องถ่ายได้คือสามารถประมูลขายของออกไปได้
อืม
แต่ปัญหามันจะไปวนกับคนอื่นเขาซวยไง
อื แต่ว่าสงสัยนิดนึงคือถ้าเป็นแบบระบบเก่าที่ก่อนที่จะเป็นกฎหมายตัวนี้เนี่ยผู้ที่จะไปประมูลมันเช็คก่อนไม่ได้เหรอคะว่าค้างไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช่ไงก็คือผมว่าอย่างเงี้ยโดยหลักการอย่างเงี้ยก็คือว่าไอ้กรมบังคับคดีสมมติว่าจะประมูลขายทอดตลาดทรัพย์สินไหนก็ระบุไปสิว่าผู้ซื้อมีหน้าที่ไปรับผิดชอบไอ้ค่าใช้จ่ายส่วนกลางที่ค้างนะอยู่ก็ไปเช็คก่อน
อืม
สมมติว่าผมอยากประมูลห้องชุดนี้สวยไว้ผมก็ไปเช็คมันค้างส่วนกลางอยู่เท่าไหร่
มันน่าจะเช็คได้นี่
แล้วผมก็ไปเสนอราคาประมูลผมก็อาจจะลบไอ้ตัวนี้ลงไปถูกไหม
ค่ะ
สมมติว่าผมกะว่าผมจะใส่2 ล้านแต่บอกโอ้ยนี่มันค้างส่วนกลางอยู่500,000สมมตินะผมก็ประมูลที่ราคา 1.5 ล้านก็เอา 1.5 ล้านไปแล้วกรมบังคับคดีก็ได้
ค่ะ
1.5 ล้านไปแล้วก็ไอ้ผมในแง่ผมก็โอเคผมก็ได้ ไอ้นี่มาในราคา 1.5 ล้านแต่ผมต้องไปจ่ายค่าส่วนกลางเพื่อเคลียร์เฮ้ยโอนกรรมสิทธิ์ได้ ก็โอเคก็เป็นหน้าที่ของผู้ซื้อที่ควรจะต้องทำพึงกระทำอ่ะ แต่แบบเอ๊ะทำไมอยู่ๆไปออกกฎหมายให้แบบ
อืม
ไม่ต้องรับผิดชอบเลยแล้วนิติบุคค
แล้วกลับดูเอื้อให้ อืม
ลส่วนกลางที่ทุกวันนี้เนี่ยปวดกะโหลกกันก็คือทวงค่าส่วนกลางรายปีเนี่ยผมเป็นกรรมการนิติบุคคล
กุมหัวอะไรมั้งเนี่ย ค่ะ
คอนโดอยู่เนี่ยผมก็ปวดกะโหลกกับการทวงไอ้ค่าส่วนกลางรายปีเนี่ยหลายห้องที่ปล่อยเช่าไม่ได้ก็ไม่ยอมจ่ายส่วนกลาง
อืม
นึกออกปะ
อืม
ซึ่งผมว่ามันแปลกๆอ่ะ
แล้วคนที่ไม่คือกำลังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะจ่ายไม่จ่ายดีเนี่ยทำท่าจะไม่จ่ายเอาด้วยซ้ำไปเนาะ
ไม่จ่ายเลย
อ๋อ
คือก็เห็นอย่างนี้นะใครจะจ่ายอ่ะ
อืม
คุณสรินา
ค่ะ
ประหลาดประหลาดเนี่ยผมว่าเอ้ยบางเรื่องเขาคิดกันแปลกๆเนาะ
อ่ะ อ่าอ่ะเดี๋ยวตามดูค่ะคงจะมีอีกหลายเรื่องออกมาให้เราได้พูดได้คุยกันแล้วล้วนเกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคนด้วยวันนี้ขอบคุณคุณรัฐพลนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะกลับมาคุยกันต่อพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดย ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน 026267777 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 026575757 บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 นาทีนี้ต้องลงทุน RMF LTF กองทุนบัวหลวง บริษัทจัดการที่มีกองทุน 5 ดาวมากที่สุดในไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness.